โอเค เราก็จะมา รีวิวขนมปังเลเยอร์ที่ซื้อจาก ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปดูกันว่ามันทำยังไงบ้าง ไปกันค่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นต้นตำรับที่เขาทำที่แรกเลย อย่างแรกเลย อย่างแรกเลยไปเอาจานแก้วก่อน เพราะต้องเข้าเวฟ ใช้จานกระเบื้องนะคะ อ่า นี่ขนมปัง ก้อนใหญ่มากๆ สองร้อยสิบจี สองร้อยสิบจีเลยค่ะ อยากดมว่ามันหอมไหม โอ้โห อือหือ หอมอ่ะ มันก็หอม นี่ขนมปัง ว้าย มีซองกันชิ้นด้วย จะทานแบบไม่เวฟก็ได้นะ แต่เราจะเวฟค่ะ เวฟสามสิบนาที
ไฟเท่าไหร่ สามสิบวินาที
ใช่ สามสิบ
สามสิบอะไรนาที
อ่า สามสิบวิ ไม่ใช่สามนาที สามสิบวิ ไฟแรงปานกลางไหม เอาไฟปานกลาง มันไม่ถึงหนึ่งอ่ะ แค่นี้พอมั้ง
ไม่ถึงเลขหนึ่งนะ
ไม่ถึง ไม่ถึง โอเค เดี๋ยวจะมารีวิว ตื่นเต้นมาก ตีงแล้วเรียบร้อย อู้ร้อน อุ่นๆอยู่นะคะ นี่ มาชิมกัน เอ้า ไปโต๊ะเล็กดีกว่า มาดูขนมปังกันนะคะ อู้ ดมด้วย
อะไรจะเยอะขนาดนี้เนี่ย
ฉีกเลย
เฮ้ย
ว้าว
เจออะไรก็ไม่รู้แหละ เออ เดี๋ยว
โอ้ร้อนอร่อย
เออเออ ฮะฉันกินมันไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ นิ้วฉันเองนี่ ไม่หรอก
นี่
เช้าฉันเองนี่แหละ
แต่อุ่นนะ
อร่อยห่อ
ร้อน อร่อยมาก
โอเคหมดเวลากินแล้ว
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยนั่นแสงอะไรเนี่ย แสบตาจัง อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เต็มสิบให้สิบ
นั่นอะไรน่ะ ว้าว นั่นเพชรใช่หรือเปล่านะ ทำงานซะด้วย น่าจะเอามาใช้ได้นะ อ้าวเกือบแล้ว นี่ไง
อร่อยอ่ะ
ดูฟันขาวเปล่งประกายนี่สิ แจ่มเลย แต่ไม่เข้ากับชุดนี้เลย
ดูอ้องานผิวฟิตผิวยิ่งกว่า ใช้แป้งสูตรใหม่อัพเวลคู่กับรองพื้น Fit Me อัพผิวคุมมันคูณสองได้บลิน
ลูกค้าบัญชีเงินเดือน ที ที บี ลุ้นรับโชคใหญ่
เราฉีกไม่ได้
สิบสองจุดห้า ล้านบาท
แต่มันอร่อย
อืมดูเหมือนกันไปหมดเลยไปช้อปปิ้งดีกว่า เย้ ดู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 
นั่นมัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ช่างเถอะ แต่ไปก่อนนะ
วางผิดไง
บาย เออทิมมี่ เกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย
อุ๊ยโทษที
ว้าว
ฉันว่าแล้วเชียว
แล้วได้นมมาแล้ว
แต่ฉันทำความสะอาดแล้วจริงๆนะได้โปรดเชื่อเถอะ
ฉันไม่เชื่อนาย
เลือดเหรอร้อนจังเลยโอ้โห
โอ้โห
หล่นแล้วโอ้โห
เออ เสียเวลาฉันจริงๆ
โอ้ฮะเรเชลรอก่อน
challenge ต่อไป วิสัยทัศน์
อือหือ
พยายามหาเจ้านี่
ได้เลยครับ
จะต้องซ่อนให้ดี เขาไม่มีทางหาเจอแน่
จุ่มนม
เฮ้อ perfect
นมเย็นๆเลย
เริ่มได้ เอาเลย
อืม
จับเวลาแล้วนะ
โอเค ของเล่นมันควรจะอยู่ตรงไหนนะ ไหนดูสิ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้ยเจ็บจังเลย
จิ้ม
โอ้อะไรเนี่ย
จิ้มนมคืออร่อยมาก
ฮะโอ้โทษทีเออ เลือดเหรอ
ความเป็นแวมไพร์นายออกมาเลย
นี่มันอะไรกันน่ะ กลิ่นเลือดสดๆอันหอมหวาน
เออ นิดหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วง ช่วยเธอได้พลาสเตอร์นี่น่ารักไหมล่ะ ก็ยังเชื่อแล้ว
เอ้าเขาทำอะไรน่ะ
อร่อยมากค่ะเยี่ยมเลย
เออขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
เออ bye bye
โอเคกลับมาต่อ
หมดเวลา ไปละ
ไม่นะ เรเชลหยุดก่อน ให้ฉันรออีกครั้งเถอะนะ โอ้ขอโอกาสหน่อยนะ บ้านเท่านั้น
จิ้มนมคืออร่อย
ต่อแล้ว
ฮะ นายจะไปไหนน่ะ
เราหรือยัง
ฮะ ไม่นะ
รับแสงแดดกันหน่อย
แย่แล้วฉัน
ฉันเรืองแสงได้เห็นไหม
อืม ใช่อ่ะโอ้ว้าว ดูเขาสิ ว้าว
ไงฉันเป็นแวมไพร์ ทำไมเธอไม่เป็นอะไรล่ะ
ฉันอธิบายได้
อร่อยมาก
ฮะ เธอไม่ใช่แวมไพร์นี่ อืม แล้วก็อีกอย่าง ถอดเขี้ยวปลอมออกมาเลย เฮ้ ว่าแล้วเธอเป็นตัวปลอม เป็นแบบนี้ได้ไง
เชลเดี๋ยว
มันน่าขายหน้าใช่ไหม
อัญญากับอเล็กก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เชล
คลิปนี้ฝาก
กดไลค์กระดิ่งด้วยนะ
เชลเธอร้องไห้ทำไม
กดไลค์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
ฉันไม่ใช่แวมไพร์
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเธออยากเป็นฉันช่วยได้นะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
ยังไงล่ะ
ย
เดี๋ยวก็รู้